อนุนารอนานเลยจ้ะเลยจ้ะ ได้ไหมแม่ โอเคตั้งกับที่ เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากนาง สิ้นสงกรานต์น้องก็พลันลืมพี่เธอถึงนาจึงไรจดหมายไม่มีใหญ่น้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา เฝ้าหลงคอยแต่สาว นาใจหนักหนา อย่ามาฝนอย่ามาฝนหล่นมา หนุ่มบ้านนาหนาวราไม่สิ้นจนฝนลงเดือนหกหวนนกโบกบิน ใจน้องลืมไปสิ้นถิ่นฐานบ้านเรา เดือนเจ็ด เจ้าไม่มาจะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาเบา สาริการ้องครวญมาเบาเบา ที่ต้นสะเดา ที่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา มันหนุ่มบ้านนายิ่งมองมองดูน้ำมองดูน้ำเอ่อคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นและคิดฝันอยู่เดียวมองเห็นฟางโดดเดี่ยวเลี้ยวหาแต่นา เดือนเจ็ด เจ้าไม่มาจะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาเบา สาริการ้องครวญมาเบาเบา ที่ต้นสะเดาที่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา มองดูน้ำมองดูน้ำเอ่อคลอง เมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นที่ฝันอยู่เดียว มองเห็นแต่ต้นเดียวเดียวหาแต่น้ำ ขอบคุณครับขอบคุณมาลัยด้วยนะครับผมนะฮะจากคนนารอนางเมื่อกี้ ขอบคุณครับถ้าจะชอบกันนี่ ขนใครหลุดอ่ะ ลอยถึงนี่เลยเนาะ เธอไว้นานนะขนยาว ขอบคุณครับ ซื้อมาไหน ขอบคุณครับมีโพยด้วยได้ครับ บ๊ายบายกลับบ้านแล้วเหรอ ผมรีบกลับที่แหมเพิ่งร้องไม่กี่เพลง ยังยังออกโอเคโอเคไม่โกรธไม่ว่ากัน อ่ะมากระแสเข้ามาสิครับ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ